สวัสดีอีกครั้งครับ มาพบกับ AwayG Channel ตอนนี้ก็มาถึงเกมที่ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ <laughs> Dread Out เห็นเขาว่า <coughs> มีคนขอมา หนึ่งใน AwayG นี่แหละ ก็เลยลองลองดูซิว่ามันจะโหดสักแค่ไหนวะ ไปที่เสร็จไหนดี เสร็จศูนย์อ่ะ ยังมีเล่นไปแล้วนี่หว่า ทำไปเลย โอเค ก็เกมนี้พื้นฐานมันเหมือน Photo Frame แต่เป็นเกมคนอินโดหรือเปล่าที่สร้าง ไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่ามันหลอน ดับเบิลหลอน โคตรหลอน มาดูกัน โอ้โห เรื่องราวมันช่างปาดปวดเจ็บปวดหัวใจจริงๆ อืมจะอีทอาร์ตไปเลยอือหือ กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อืม มาถึงก็เอาเลยเหรอ เดี๋ยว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  ซ้ายขวา อ่าฮะ อ๋อ ชิปวิ่ง โอเค อะไร อ่ะ อ่ะ มือถือตก แน่
Thank God, Linda. What took you so long to pick up? Where are you? Are you all right? We're all dying waiting for you to get here. Thank God, Linda.
เฮ้ย
What, what took pick up?
มาถึงก็เอาเลยเห
Where are Where are you?
รอ
All right? We're all dying waiting for you. We're all dying. We're all
หัวใจเต้นแรง เฮ้ย <laughs> มาถึงก็เล่นกูเลย โอเค ไปต่อที่ขวาถ่ายรูป อืม ถ่ายอัดหน้าแม่ง no no เอ๊ะ เฮ้ย ลินดา ฮะ ฮะ เฮ้ย มือถืออะ เก็บดิ มือถืออะพี่ มือถือ เฮ้ย โอ้ พลังงานแรงมากเลยครับตรงนี้ <laughs> รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง เห็นเหมือนกันไหมฮะ นั่นฮะ นั่นฮะ อืม ถ่ายรูปอัดหน้าไว้ อย่านะ อย่าขยับนะมึง โอ้โห ไม่ไปดีกว่า เดินมาแล้วครับ เราจะไปบวกกับแม่ง มา อืม มา มา อยู่ไหน อย่าให้เจอ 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 โอ้โห <laughs> ขนลุกเลย <laughs> ผมนี่ขนลุกเลยฮะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ เอ๊ะ อ้าว ไปไม่ได้ อยู่ไหนวะ อ้าว ทำไมหาทางไปไม่เจอ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  มันไปทางไหนเนี่ย อีตานี อีตานีอยู่ไหน แม่ง อย่าทำซาวอัดหูกันดิ เดี๋ยวไปทางไหนต่อครับเนี่ย ผมนี่งงไปหมดละ ถ่ายรูปไปก่อน เอะอะไรก็แชะ แต่ว่าตรงนี้รู้สึกพลังงานแรงมากครับ เปิดไม่ได้ครับ เข้าไปไม่ได้ครับ ทำไมครับ เนี่ยไปไม่ได้ครับ อ๋อ อ้าว โผล่มาแล้ว แล้วยังไงต่อครับเนี่ย ผมนี่ขนลุกไปหมดแล้วฮะ <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเลย เอาไงดีวะ เอาวะ เฮ้ย ฟ้าเอ้ย อย่านะ อย่าพึ่ง นั่นใคร ฮัลโหล แล้วเดินหนีทำไม เฮ้ย ลินดา ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน เดี๋ยว <laughs> เอ้า ฮัลโหล โห ผมนี่ขนลุกรอบสองครับ ถ่ายรูป อัด อัดรูปรัวๆ เซลฟี่ เซลฟี่ แม่งรัวๆ แล้วไงต่อ อ่า เราชื่อลินดานี่หว่า แล้วไงครับ Follow me ลินดา แล้ว เอ้า เงือบ เดี๋ยว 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 แล้วไงต่อครับเนี่ย โอ้โห <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ โคตรกดดันเลยฮะ เดี๋ยว ต้อง ต้อง ต้องทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องหาเพื่อนมาช่วยเล่นแล้วเนี่ย ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจริงๆ โคตรขี้กลัวเลย โอเคครับ ไว้เดี๋ยว part หน้าค่อยมาดูกันแล้วกัน เดี๋ยวขอไปหาเพื่อนมาช่วยเล่นแป๊บ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่ part หน้า See you again ครับผม